หมวดไรฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
เอ้ามึงเสียโอกาสแล้วกูอะ
เอาไอ้เหี้ยกลัวเสียโอกาสได้ไงวะ
ไม่ได้เลือกปะ
กูไม่ได้ดูจอไงไม่ได้เลือก
โอ้โห อ๋อสัตว์ อ่านี่เลย
เป็นล้นสองคนมึงว่าตัวเองวะเนี่ย
ไม่
กูรู้แล้วไอ้เหี้ย ตัวไอ้เหี้ยทำไม มึงวาดอะไรของมึง
มันเป็นพวกเดียวกับลิงนั่นแหละ ไม่กิงไม่ใช่กิงคองเป็นอีกชื่อหนึ่ง เนี่ยกูว่าเสือขนาดนี้ไม่มีใครรู้ได้ไงครับเนี่ย อ่ะ คำใบ้
รู้แล้วไอ้สัตว์
อะไรวะ วาดเหี้ยวาดได้เหี้ยมาก
โอ้โหวาดยังไงมีพยุนกับไอเนี่ย อะเด มึงคำอะไรวะ อะไรเนี่ย
ทำไมตาเป็นงั้นวะ
คนเหรอ อ๋อ
แมวอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่ สิงโต
อืม
วาดอย่างง่ายเอ้ยวาดอย่างเก่งเหี้ย แบบเดียวใครก็ดูออก
มันง่ายมากกว่า เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ คืออะไรครับเนี่ยอ๋อ รู้ละรู้ละ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ได้ไงวะ <laughs> แม่งวาดเหมือนก้อนขี้หมาเลย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยมือ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ก็ไม่ใช่ปู อ๋อ เขียนไงวะ วาดได้เหี้ยมาก เหี้ยเด็ดขอแบบ
โอ้โห โอ้นี่ง่ายนี่ง่ายปิกัสโซเลยเพื่อน
ปิกัสโซ
รู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้ว
เชี่ยแต้มกูเท่ากูอะเฮียเน็ตนำโด่งไอ้สัตว์
เอ้า
อ่ะเข้ามาแล้วนะ
ใครเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดดุ่ม
ตูดดำตูด
<laughs> ตุ๊ดดำอ๋อ ตุ๊ดดำโอเคโอเค สวัสดีครับตุ๊ดดำพิมพ์ไปก่อน เอ้ยตอบก่อน
เทพบุตรนักทายก็มาวะ
เทพบุตรนักทาย ไม่หวัดดีละ ทาใคร เจ้ากลัว วาดง่ายอะดิ
อะไรวะ กูว่าไม่ต้องยากสัส
โอ้โหรีบตอบเลยอะรีบตอบเลยอะกบไก่เนี่ย
สายมั่วไอ้เฮียเนี่ย
อะไรอะ อ๋อ เต่าทอง
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไม่อยากคิดลึกดิเออ อื้อหืออ๋ออันนี้ง่ายอยู่ ใครยังไม่ตอบ ตุดดำ
เชื่อมันหลับเปล่าวะนะ
ให้คิว200ดูหน่อยดิ
กูบอกเตะแม่งไปไอ้เหี้ยตูดดำเนี่ยเสียเวลาไอ้สัส
ตอบละ
บอกเตะ เตะมันไป
แล้วกูกดโหวตไง
คลิกที่ชื่อมันแล้วกดบทเตะเอามันตอบแล้วนี่หว่าไม่ต้องเตะแล้ว
อืมอืม
เฮ้ย กูเป็นอะไรของกูไอ้เหี้ย เป็นอะไรวะไอ้เหี้ย นอนไม่หลับแน่ๆเลย
อะไรอะ
เดี๋ยวแม่บรรจงจัดจัด
หู
อะไรสัส มึงวาดแค่นี้เหรอ
เฮียอะไรมึงจะบรรจงไปถึงไหนเนี่ย
ก็หูไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อดูเลยไอ้สัตว์เห็นแม่โคตรยากเลยไอ้เหี้ย
อะไรอะ
อะไรวะ
เฮ้ยถูกแล้ว
เอาไว้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาไว้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
ก็เนี่ย
มันมีลอลิงด้วย
โอ้โหมีไม้เอกกูไม่ได้เติมไม้เอก
หอยเชลล์
หอยเชนี่หอยเช
เหี้ยอะไรวะอ๋อ
แตด
<laughs> โอ้โหแต่ละคำ
ดักแด้
ไอคิว200กู
แต่แม่ดักแด้กูตอบไปตั้งนานแล้วไม่เหรอ
ทำอะไรอยู่เนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย
มาแบบนี้
อ้าวจากกูสารีบตอบ
โอ้โห
คือเหี้ยอะไรวะ
มาดิครับ แรด
อะไรไม่ใช่แรด ช้างเหรอ
ไม่ช้างตอบไปแล้วไง ไอ้เช่นนี่พิมพ์ผิด
อะไรอ่ะ
มัน
เจอ
100 นิ้ว
มันมีคนพิมพ์ผิด100 ล้าน
ล้านปี
เจอช้าง
ปี มึงอยากเขียนตามไอ้จุดดำอ่ะ เออ โอ้โหยังเขียนแมมมอสอีก
ช่าง
เตะเตะเฮียได้ไหมเตะเฮียได้ไหม
โอ้โหตามกันเลยไอคิว200
เต่า
เต่าบ้าอะไรมีงวงด้วย
ช้างแมมมอส
เด็กเล่นแน่เลย อือหือคนนี้ของจริง
โอ้ว่าหาไม่เหมือนไว้เฮีย
แม่งายสัตว์ เอา
อะไร
เอา
โอ้โห อ๋อ
อ๋อ เหี้ยจริงๆไอ้สัตว์
กูวาดกูรู้ว่ามันหน้าตาเป็นไงแต่กูวาดไม่เป็นอ่ะกูเลยวาดอย่างนี้แทน
<laughs> หัว หัวอย่างหัวเหี้ยมากเพื่อน เฮ้ยไม่รู้จริงอ่ะพวกมึงเนี่ย
ทำไมพวกมึงรู้กับกูแค่สองคนวะเฮ้ยเฮีย
ดูมันพิมพ์ดิ
เฮียรู้แล้ว
ปลาฉลามหัวค้อน
หัวข้อนหัวข้อน
ไอ้เฮียสองไอคิว200มึงเปลี่ยนชื่อเหอะไอ้เฮีย
ไอ้คิวสอง
เตะไหม
สองเหอะสองเป๊ะๆเหอะ
เออเตะเหอะไอ้เหี้ยมันโง่เกิน
ไปสัตว์บิน
บิน
บินออกไปเลยเฮีย
โอ้ย
อื้อหือตอบมาเลยไส้
เชี่ยนี่ก็สายมั่วอย่างงี้นะขอให้ได้พิมพ์มั่วๆก่อนเถอะ อะไรวะ
อะไรอ่ะ คืออะไร เฮ้ยนี่กูไม่รู้จริงนะเนี่ย
เฮียสัตว์อ่ะ
สัตว์อะไรหน้าตางั้นนะ
ซาดีนนะ
เฮ้ย อ๋อ กูว่างง
ใช่วะปลาซาดีนมันทำปลาป๋องปะวะ
เออ
อืม
เอ้ยหรือแมคคาเรลวะแมคคาเรลมันก็ทำได้เหมือนกัน
ซาดีนซาดีน
โอ้ยอันนี้ ง่ายอยู่ เดี๋ยวดูวิธีการวาด
มา
เฮียนี่
อื้อหือวาดสวยจัด เอ้าไอ้กลัวเดี๋ยวมา
หมาเฮียอะไรวะ
เออไม่เคย